ฮัลโหล สวัสดีครับผม Looking Game วันนี้จะอยู่กับเกม polyfield เนื้อหาของเกมก็น่าจะประมาณสงครามโลกครับ คล้ายๆ เอ่อ Battlefield ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอ้ โว้ ภาพสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ตัวคนเป็นเหลี่ยมๆ เอามา นี่ โอ้ บังคับก็ง่ายด้วย มา โอ้โห ภาพสวยมากเลยครับ แต่เห็นเขาว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่นเนี่ยฮะ ผมก็จะเป็นอีกหนึ่งเสียงที่มาเล่น เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า มาลองกันดู เอาไปเลยพลทหาร ข้ากับพลทหารเหมือนกัน วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โห ไกลเลยปะเนี่ย โอ้ น่าจะไกลน่าดูนะ ผมดูทรงแล้ว อืม อู้ ดูเงาดิ โอ้โห ดูภาพ โอ้ย มีเมฆด้วย มีเงาของเมฆด้วยนะ โอ้ ภาพสวยมาก ไม่รู้ฉันต้องเดินอีกนานแค่ไหน ถึงจะถึงฝั่งฝัน ดูจากฉากเหตุการณ์นี้น่าจะเป็น เราน่าจะอยู่ฝั่งของสัมพันธมิตรนะฮะ เห็นเรือเต็มเลย น่าจะยกพงขึ้นบกมา ไป เราจะถล่มนอร์มังดีให้ราบคาบไปเลย เป็นวันที่หกแล้วสินะ วันนี้เป็นวันดีเดย์ ปฏิบัติการโอเวอร์ลอดของเราจะเริ่มขึ้นณตรงนี้ เพื่อนทหารกว่า กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน คน ถึงชายฝั่งนอร์มังดี ประเทศฝรั่งเศสแล้ว ข้าศึกอยู่ข้างหน้า ไป ไป โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย โอ้โห ผู้ชมครับ เดินมาตั้งนาน ไกลมาก ถ้าเกิดว่าตายนี่ คงจะเดิน โอ้โห อย่างไกล แล้วผมจะฆ่าใครได้ไหมเนี่ย ไกลมาก เอามา ไหน ศัตรูอยู่ไหน ต้องมีแล้ววะ เข้ามา เราจะเปิดฉากโดยการยิงหัวมันก่อนเลย <laughs> ฮ่า ก็พูดไปนะ เขาจะยิงเราหรือเราจะยิงเขา <laughs> เฮ้ย นั่นไง เดี๋ยว โอ้โห เพื่อนเราเปิดแล้วเว้ย เราก็ไปตามเพื่อนไปดิ อึ๊บ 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 โอ้ย เดี๋ยวเล็งก่อน อืม ต้องเข้าใกล้กว่านี้ ผมยิงปืนไม่ค่อยแม่นนะ เอ้ย นั่นแหละไง โอ้โห อืม ยิง โอ้ โอ้ย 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 ตาย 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 อืม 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 โอ้ย ตายซะแล้ว โอ้ย โดนระเบิดอีก อืม ใจร้ายใจดำจริงๆ มา เรามาเริ่มกันใหม่ดีกว่า ทีนี้ก็ อืม ไกลเลย อ่า อย่าไปยอมแพ้ จะไกลแค่ไหนอย่าไปหวั่น อืม ธรรมดา เราพลทหารใหม่ ไหนๆมันก็ไกลแล้ว เรามาเล่าเหตุการณ์ในเดือนพฤษภากันดีกว่า วันที่หกพฤษภาครับ ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ทิ้งระเบิดขนาดใหญ่นะครับ เพื่อเตรียมการสำหรับวันดีเดย์นะครับ เพราะว่าเขาวางแผนไว้ว่าจะเริ่มปฏิบัติการโอเวอร์ลอดในวันที่ห้ามิถุนายนนะฮะ ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่นะครับว่าวันที่หกเป็นวันดีเดย์นะฮะ สงครามนั้นเกิดณเมืองนอร์มังดีนะฮะ ในประเทศฝรั่งเศส เอาเมื่อไหร่จะถึงมา ใกล้ถึงแล้วแหละ ผมว่าใกล้ถึงแล้ว ขาผมปวดเมื่อยไปหมดแล้ว โอ้ย อืมเฮ้ย นั่นไงศัตรู เห็นศัตรูอยู่ไกลๆ เอาละ ยิง ไม่โดน นี่ เอา โอ้ย โดนแล้วเว้ย เอ้ย เอาโห ตาย สวย ไปต่อ หนึ่งแม็กหนึ่งศพจริงๆ สุดยอดเลยเรา ใช่หรือเปล่า ไหน ตรงไหนอีก มา ฉันพร้อมแล้ว โอ้โห เพื่อน กระเด็นเลย ไปเรา ถามหาสงคราม ข้าต้องการสงคราม มันหรือเปล่าวะ เฮ้ย เพื่อนเรา โอเค ว่าไงเพื่อน เฮ้ย ข้างหน้าศัตรูเปล่า โอ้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 ทำไมปืนเฮ้ย เออ โอ้ย ปืนลั่นดีเว้ย อืม มา เปิดฉากเราต้องยิงมัน อืม อ้าว เพื่อนนี่หว่า โอ้เอ้ย เราก็อุตส่าห์ยิงมาตั้งนาน โอ้ เพื่อน นี่ถ้าเป็นสงครามจริงโดนเพื่อนนี่แย่เลยนะครับ อ่ะ หมอบเข้าไปดีกว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไหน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  ไหน ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน อืม ใช่ปะ ใช่ปะ อืม ปาระเบิดไปแล้ว โดนใคร นี่ครับ โดนใกล้ๆนี่แหละ โอ้ เสียดายระเบิดจริงๆ ไป นั่นน่าจะศัตรู ไปเร็ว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  เราจะต้องกำจัดศัตรูให้ได้ ปึ๊บปึ๊บ มา ย่องไป ย่องไป โอ้โอ้โอ้ ปืนลั่น อืม ไป เตรียมพร้อม โอเค ไหน ศัตรูไหน อยู่ไหน เอ๊ะ อะไรแป๊บๆ นี่ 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 โดนไหม ไม่โดนเลย โอ้ โอ้ย อืม โอ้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 ย นี่ โอ้โห ไม่โดนสักใครเลย ตา อ้าว ไม่น่าเลย นี่ฉันต้องเดินใหม่อีกรอบอย่างนั้นเหรอ เอา ขี้เกียจเดินใหม่ ตัดเลยดีกว่า ในที่สุด ก็ถึงสนามไปไหนดูดิ ยังไง มาอีก มายังไงเอาเล็งอืมไป โอเค ไป แม่ใช้เวลาเดินตั้งนานกว่าจะถึง โอ้ โดนใครบ้าง เสียงดังสนั่นแต่ไม่โดนใครเลย เป็นเศร้า มา อยู่ไหนศัตรูอยู่ไหน เข้ามา เข้ามาเลย โอเค ปุ๊บไป ข้างหน้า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 มีศัตรูย่องเข้าไปอือหือโดนครับ จังหวะนี้อือหืออือหืออือหือกระหน่ำยิงเข้าไปไม่โดนอีกแล้ว เปิดก่อนมักจะได้เปรียบเสมอนี่ อือหือ ไหนเราย่องย่องย่องเข้าไปหามัน ปุ๊บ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 ไปปุ๊บรัวกระสุนใส่ตึ๊บเอาโอ้โห เกือบ เกือบแล้วโอ้โหเก่งจริงๆเลยเรา สุดยอดจริงๆเลย อือหือไปไปนั่นแน่โอ้ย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 อยู่ไหนวะไหนวะเอาอุ้ย อือหืออือหืออือมามาโอ้ย หนึ่งแมตช์หนึ่งศพจริงๆแล้วข้าก็ต้องมาเริ่มใหม่ณจุดชายแดน อ๋อเหมือนเดิม หายตัว ฟิงอ่า เอฟเฟกต์ไม่มีใช้เสียงเองนี่แหละ ฮ่า เฮ้ย นี่แน่ปลาน้อยนาไประเบิดตรงไหนโอ้โหตรงหน้านี่เอง ปลาไม่เก่งเลยระเบิด อืม ไม่เป็นไรช่างมัน มา เรามาเริ่มในส่วนนี้กันดีกว่า ปุ๊บปุ๊บย่องเข้าไปย่องเข้าไปย่องเข้าไปปุ๊บไม่ย่องแล้ววิ่งชัดๆไปไปวิ่ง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  ข้าจะไปสังหารเจ้าในสนามรบ ไอ้พวกศัตรู อยู่ไหนกันหมด มา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม ไม่น่ามี เอ้ยตรงไหนวะ โอ้ยตรงโอ้ยอย่าพึ่งนะเว้ยเอ้ยเอ้ยเพิ่งเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดอย่าพึ่งเดี๋ยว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  โอ้โอ้เออเออ ความพยายามของข้า มันคงไร้ความหมายสินะ ต่อไปนี้จะไม่ไปไหนคนเดียวแล้วจะอยู่กับเพื่อนฝูง ยังไงเพื่อนฆ่ามันนี่แน่ <laughs> โอ้โห เราคงไม่ตายอีกละมั้ง ครั้งนี้ข้าเตรียมฝีมือมาอย่างดี ซ้อมมาอย่างหนัก เพื่อสงครามครั้งนี้ แต่เสียทีข้าเป็นพลทหารใหม่ ต้องเข้าใจด้วยนะ <laughs> ไหนวะ นี่เป็นไงล่ะ เรียบร้อยเลย ยูฮู สุดยอดจริงๆ อืม เอา เอาไหนวะ ไหน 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 อยู่ไหน อยู่ไหน อืม อืม โอเค ไป มา มาเลย อือหือ อือหือ โอ้โห โดนทุกเม็ด โดนทุกเม็ด โดนพื้นทุกเม็ดเลย ไหนอยู่ไหน นี่ นี่ อือ โอ้ โอ้ย ที่มีความแม่นในอยู่ในสายเลือดเลยจริงๆ มา นี่ นี่ อู้ เรียบร้อยครับ เป็นไงล่ะ โอเค หนึ่งศพหนึ่งแม็ก ใช้ได้ผลเสมอ มา เข้าไป ไปหาศัตรู ศัตรูอยู่ตรงหน้า ลุย ครั้งนี้ข้าจะพยายามไม่ตายแล้วกันนะ ดูกัน อยู่ตรงไหน เออ ไปไปเพื่อนเร็ว ช่วยกัน เอ่อ เกมนี้มันเล่นกับเพื่อนได้นะฮะ เกมเนี้ยสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ เล่นออฟไลน์ก็ได้ เล่นออนไลน์ก็ได้ อุ๊ยอุ๊ย ใครยิงมาเมื่อกี้ ไหน อยู่ตรงไหน อยู่ไหน นี่เหรอ อือหือ อือหือ กระหน่ำซัมเมอร์เซล อืม ยังไงก็ต้องตาย ไม่รอดหรอก นี่ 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 ไม่โดนเลย โอ้โห โดนสวนครั้งเดียวตายเลย <sighs> มันน่าเจ็บ เอ้า โอ้โห มึงยังจะทำกูได้เลยเนาะ หลังจากที่ข้าตายมาร้อยครั้ง ข้าเพิ่งรู้ว่า กูกาก <laughs> โอ้ เล่นกากเอง <laughs> โทษทีครับ โทษที ผมเพิ่งฝึกเล่นใหม่ <laughs> เขินเลยอ่ะ เอาไป เอายิง ยิงใครวะนะ ยิงไปก่อน โอ้โห โอ้โห ฝีมือครับ ฝีมือ ฝีมือเริ่มมา โห ความเก่งกาจนี้ได้มาแต่ใด ฮู้ฮู้ บอกแล้ว พี่มันเทพไอ้น้อง อื้อหือ เมื่อกี้ยังบอกตัวเองกากอยู่เลย ตอนนี้บอกตัวเองเทพซะแล้ว เอ้ย นี่ ไอ้นี่อะไรจอๆแบบนี้แหละ ยิงไปไหนอะฟ้า เอา เอา สู้กับศักยภาพหน่อย เอา นั่นแหละ ยิง ยิงเข้าไป เอา ยิง เอา ไม่โดนใครเลย เอา เอา สาม สอง หนึ่ง เตรียมตัว ตาย ตาย มันเหรอ กูนี่แหละ โอ้โห เรียบร้อย กลับบ้านเก่าเลย แม่ พูดอวดเขาแท้ๆ ไม่ทันไรเลยตายเสียแล้ว อย่าไปท้อ ต้องเริ่มใหม่ จะล้มกี่ครั้ง เราก็ต้องลุกได้ ของแค่นี้มันจะหยุดคนชื่อบอมไม่ได้หรอก <laughs> พยายามต่อไป เชื่อว่าวันหนึ่ง มันคงจะสำเร็จ เข้าสู่สมรภูมิ นอมังดี ฮ่า โว้ยพวกขอไปด้วยสิ ไปคนเดียวเราตายบ่อยเหลือเกิน ไปด้วยไปด้วย อ่า ปุ๊บ ขว้างระเบิดไปก่อน นี่ โดน โดนใครวะนั่น โอเค <laughs> เกมสุดท้ายแล้วแหละ นี่นะ นี่ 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 โอ้โห โดนเลยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เอ่อ คือจะจบแล้ว เออ เออ ให้กูรอดหน่อยก็ไม่ได้ โธ่ อืม เริ่มใหม่ครั้งที่ร้อยแปด ไม่เป็นไร เหลือสามสิบวิ คงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วแหละ มาต้องฝึกกันไปนะครับผม อืม แต่เกมจบใกล้จบแบบนี้ ขอสักทีเถอะวะ
แกจะขออะไรนะ
ถามมาได้ แกอยากรู้อย่างนั้นเหรอ ดูนี่นะ นี่เป็นไงล่ะ ยิงเล่นไงเรา เอาละครับ ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ถ้าชอบ ถ้าสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันเกมใหม่ เกมหน้า ขอบคุณครับ